สบายดีท่านผู้ชมเมื่อทุกคนเนาะ
สบายดี
วันนี้น้องนากะมาตามใจ เอฟ ซี เนาะเพิ่นมาอยากเบิ่งน้ำตกเออตอนนี้น้องนาก็อยู่น้ำตกตาดเนาะท่านผู้ชมอาจสิได้เบิ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปน้องนาถ่ายให้เบิ่งเนาะแต่ก็มีบ้านชนเผ่าเด้อดิน้องนาเห็นป้ายมีบ้านชนเผ่าก็เลยว่าสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบ้านชนเผ่าเนาะเข้าไปทางในเพิ่นเด้อมาบ่มั่นใจว่าสิมีคนอยู่บ่เนาะเพราะว่าบางช่วงหนึงอะนะน้ำสู่มาแหละน้ำสู่เฮือนซ่านเขาเจ้าไปเบิด
แม่น แม่น
บ่ฮู้ว่าสิมีคนอยู่ในบ่เนาะสิเป็นห้างบ่จักอ่ะไป
ฟ้าก็ฮ้องครึ้งๆเนาะ ไป
ไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าสิเป็นแนวใดเนาะว่าสิร้อนบ่เด้อท่านผู้ชมเด้อว่าสิมีคนอยู่จักคนเนาะอ่ามาขอบใจน้องทิศน้องอุทิศที่พอเป็นคนไทยท่านผู้ชมอ้าวไปสบายดีท่านผู้ชมนี
สบาย่ดี
<laughs> น้องเมย์ใส่เสื้อชนเผ่าหยังนี่
เงอะงะ
เงอะ <laughs> โมเมนที่บอก
เนี่ย
น้องเมย์ตลกแล้วท่านผู้ชมเออบ่ฮู้บ่บ่มันจะอันนั้นเสื้อน้องเมย์นี่นะจะเป็นอันนั้นชนเผ่าลาวเทิงเด้อท่านผู้ชมเด้อเสื้อน้องนานี่เป็นเสื้อฝ่ายเสื้อฝ่ายลาวเนาะ
แม่
เออนี่ไทยบ่ไทยหูบอยู่นี่บ่
งามเนาะ
บ่นี่คนเขาเจ้าไทยหูบหลายหลายเอาสองสาวไปยืนเบิ่งค่ะสองสาวไปยืน
โอ้เข้าได้บ่
แม่น้องนาเคยมาเคยมากับอันนั้นนะเอ่อส่อง
เข้าไปเข้าไป
YouTube คนไทยเด้
เขายืนหน้าได้ใช่ไหมเขาไปได้
เด้ แม่นเขาไปยืนในหันเด้เขาจะถ่ายน้องนาเขาไปถ่ายในฮะเด้เจ้าสาวบ่กล้าบ่
ใครด่ะ
เบิ่งก่อนก็ได้เนาะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นเพื่อนน้องยืม
มาถ่ายหูปให้เจ้าสาวเป็นทีละดึกเด้อหนึ่งสอง
โห
<laughs> ย่างย่างย่าง
เอาหนึ่งสองสามออกมาอีกหนึ่งสองสามได้ปะเลย
จี้จะ ปะไปเบิ่งข้างในบัดนี้
หนึ่งสองสาม
Thank you. วันนี้เราเดินเข้าป่า
ว้ามีหน่อไม้น้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อหน่อไม้
คือทำอย่างของคน
อ่ะไปเบิ่งเฮือนเลยโอ้ก็ยังอยู่คือเก่าเนาะบางบางโอ้มีหม่องหนึ่งที่ที่น้ำพัดนี้แหละหม่องเบื้องเบื้องขวามือน้องนาเคยมา
มีเห็นข้องเขาเซ็นยังไงทำอยี่นี่แบบนี้จักบอกแบบนี้เนี่ยเป็น
น่าจะเฮ็ดเป็น
นี่ท่านผู้ชมต้นตาลสูงแท้เงียบสงบดีเนาะ อะไรเนี่ย โอ้ ผู้ใดมาก็เขียนชื่อใส่นี่เนาะ เป็นตัวจีนก็มี ตัวลาวก็มี ตัวไทยก็มี เห็นบ่ เกาหลีก็มี อังกฤษก็มี อืม อันนี้ ยังเกาะเผายังนี่ เผากระตู เผากระตูท่านผู้ชม อันนี้ โอ้หัวคันได หัวคันไดคักแท้ น่าจะแม่นเพิ่นเขียนหยังนี่ จะแม่นหมองร่วมเพิ่นที่บอก เนาะน้องนาก็บ่มั่นใจ อันนี้ก็มองนั่งดินเพิ่น เห็นบ่ฝนสิตกแล้วตอนนี้ เงียบสงบดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือสิเป็นตอนน้ำสุน้ำไหลมาเลย เป็นแนวนี้ ไม่มีคนเลยท่านผู้ชม เพื่อนส่วนเผาน่ะส่วนเผานี่เพิ่นเขียนป้ายบอกเห็นบ่ ส่งน้ำท่วมเพิ่นก็บ่ได้อยู่เนาะ เพราะว่าน้ำสุท่วมเบิดเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนาะ จนรูปอันนี้เพิ่นพู้นแหละ จนรูปเพื่อนเพิ่นพู้น โอ้น้องทีดขี่จังสร้างไหมน้องทีด ขี่อูให้ท่านผู้ชมบ้างแน่ ขี่ได้บ่ หรือว่าเพศแหละ
เรายืนเอาไหลบ่นางแหล
เขายืนเอาบ่
บ่สิยืนบ่นาง
เอ
คือคือ
อ
บ่ดมพี่น้องบ่เป็นหยังติ
ลองเบิ่ง ขนมผู้ท่านผู้ชมก็หัวขวน <laughs> บ่เป็นหยัง
ของของของเล็กน้อย
เออ
พักอยู่
ปะน้องนาเห็นสร้าง
นี่หูแล้วนี่เด้มันเป็นสีใดแล้วแล้วมันเป็นสีดีเด้
โอ้
มัวได้ทางผู้ส้มมาเริ่มมาดีน้ำกัน
<laughs> มาเริ่มมาหลีน้ำกัน ไปไปน้องนาเห็นสร้างเดี๋ยวมาเบิ่งที่น้องทิศ ตี ช้างท่านผู้ชม โอ้คันไดอยู่นี่แปลกดีเด้อท่านผู้ชมเด้อเป็นไม้แบบนี้ขึ้นเบิดทุกเขื่อนเลยเนาะ เด้ แต่บ่มีคนอยู่เลยหมองนี้น้องนาก็เคยมา
เนาะ
เนาะ
หืม
เด้สร้าง เพื่อนหลังนี่มีสร้าง
มีประสบการณ์
น้องทิศอันน่ะฮู้ว่ามีชนเผ่าหยังแหน่
อืมส่วนมีได้ส่วนเผาสมัยนี้อู้ยถ่ายรูปคือสิพักนี่นั่งอยู่ฝั่ง
แม่นจักหน่อยเฮามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเนาะ
อืม นั่งอยู่นี่ด้วยเนาะ
แม่นโอ้ฝนตกล่ะ ป้าไปหาเฮือนหลบฝนก่อน เด้
พักเนาะ
ประตูเพิ่นก็คักไหลประตูรีโมทเด้อท่านผู้ชมเด้อตูดออกตูดเข้าไหลเนาะเห็นบ่เป็นซ้ายตูดออกตูดเข้าได้
อืม
อ้าว ปลายปลายปลาย
อุ้ยฝนเหี่ยงเลย เออเออนี่เลยล่ะ
ทุกคนโอ้อันนี้ส้นเผาหยัง น้องทิศ
ต้นเขา อย่าเฮิน
อย่าเหินเนาะ
อย่าเฮิน
โอ้น้องทิศไปลองไปคลายประตูรีโมทให้ท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งค่ะ
อืม
น้องนาเคยมาก็ไอ้แน่เด้เฮือนนี่
อ่า แม่นบ่
มีอันนั้นหมองปูพื้นเพิ่นก็เป็นกระแตกระแต
โอ้ พอ
ขออนุญาตเบิ่งในเด้อ
พอเปิดในเด้อ นี่ค่ะเอ้ยเอ้ยเปิดจะได้นี่
เด้แม่นประตูรีโมทแบบนั้นแหละเออคักบ่แล้วเขาจะตูดออกไหลเด้น้องทิศ
ไม่สิบ่ หรือว่าเปิดสิได้สิ โอ้จะสิบ่
แม่นเห็นบ่คักบ่โอ้
นี่
เดี๋ยวน้องนาถ่ายไปให้เบิ่ง
อืม คักเนาะ
เด้เพิ่นอยู่แบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม
คนตุ๋ยก็อยู่ไหลบ่นี่เนาะ คือว่าบางแท้เนาะไหลเนาะ
ไป โอ้ยอย่าทักเนาะมันดนดิอย่ามันเพาะ
โอ้โอ้มีไฟนำเด้อเด้
มีมีมีไฟบ่อืม
มีมีปลั๊กไฟนำแม่น
อ้าวอาร์ตมัน
อ่าเด้ว่าคันใดเป็นแบบนี้ อืม ตะเบิ่งหลังอื่นต่อ อันนั้นน่ะ น้องนาหูไรว่าเฮือนหลังนั้นเพิ่นเอิ้นว่าหยัง
เออแล้วอ่ะ
เฮือนชายโสดนะฮะ
ฮะ
เขาเอิ้นว่าเฮือนชายโสด
เพื่อนใส่สูทซื้อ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 
แม่น แม่นบ่แต่ข้าวตะกี้มันเป็นเฮือนเพิ่นเฮือนชายโสด
อุ้ยใส่สูทปะงามมาดี
เฮือนเผา
เขาคนโสดบ่
เฮือนเผาหยังนี่น้องทิศอ่านให้ท่านผู้ชมฟังไว้
คน นี่บ่
เฮือนเผาหยัง
ต้นเผา ละเว่
ละเวะเนาะ
ละเว่
โอ้คักแถมมีบอนจอบเบิ่งผู้สาวนำ เด้เนาะ
คักเนาะ
เออบนนอนคักเว้ยเฮือนหลังนี่
ต้นเผาละเว่
เออ
เอาจะนี่
เด้
มา
เด้มีหม่องมีหม่องเบิ่งคนผู้ใดมาผู้ใดมาเดี๋ยวก็เบิ่งเด้
อืม
สองเออมีสองระบายอากาศ <laughs> อ่ะฝนตกแล้วท่านผู้ชม
โอ้ไปนั่งอยู่นี่นะคักได้ถ่ายรูปเนี่ย อืม นี่ เห็นเหรอสิเถิดมันดิ
โอ้น้องทิศมาเคลื่อนนั่งนี่บ่
มาถ่ายยังนี่ฮะบ่เห็นมันนำไหน
โอ
เออ้ เห็นเหรอ
เดี๋ยวเพื่อนชายโสดขึ้นไปก็ได้
ขึ้นไปเถอะ
ขั้นอันนั้นเขาเปิดอ่ะขั้นเข้าให้ท่องเที่ยวนี่แม่นอันนั้นพักก็ได้ได้นี่น้องทิศคืนหนึ่งบ่แพง
เห็นบ่
แม่นแหละ ท่านผู้ชมมาดินมาเที่ยวได้เด้อ
เห็นมานี่
ฝนตกเริ่มแรงแล้ว
เลยเงียบไปค่ะ
โอ้เฮือนนังนี่ก็คักมีหัวคันอันนั้นนี่คือมีหัวคันไดแบบนี้เนาะน้องทิศ
ทางคือ
คักแท้ เนาะ
ทางลาดเพิ่นวะ
แบบนี้คักเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อันนี้พวกคณะทางนะ
เด้ เหยียบเหยียบขึ้นแบบนี้เด้
คักเนาะ แต่ว่าง่ายเลย้
แม่นโอ เฮือนหลังนี้คักเด้อน้องนามากเนาะ
อ้าวหนูไปทางพุ่นเลย ถ้าสิถ้าทายกลับไปที่ อู้มันเนี่ยค่ะ สวนมันเนี่ยค่ะคันดี
โอ้ปักซีดา
บ่แม่นนะ อืมที่ว่า
นี่ ตะกี้เฮือนหลังนี่เป็นร้านขายเสื้อผ้าท่านผู้ชม เป็นเฮือนขายเสื้อผ้าเนาะ อ่าน้องเมย์เป็นจังไดน้องเมย์ น้องเมย์เป็นจังได ม่วนอยู่บ่ ไม่มีคนสักกี่คนนะท่านผู้ชม
บ่มีไผเลย น้องเมย์ว่าสิเปิดประตูเบิ่งในเรือนเขาเจ้าก็บ่กล้าเนาะเพราะว่าบ่มีคนอยู่เรือนเด้อ
<laughs> ปะไปเบิ่งดิ่งต่อท่านผู้ชม ทางยางเพิ่นไปคักเนาะ เอาใหม่ตัดใหม่แนวนี้ มีดิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อมีน้ำตกน้ำเด้ออยู่ดุมเด้อ เดี๋ยว พาท่าสาวยางไปเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งดิ่งเดี๋ยวอยู่คนเดียวมีคนเบิ่งอยู่บ่
พุ่นน่ะจับมือไปดมอีกตายแล
แม่น้ว่าเอาไปดมบ่ฮะ
วจับมือผู้สาวมันบ่ได้
เนี่ยอะไรนี่บ่เข้าใจ
โอ้เราสิได้
โอ้เพิ่นอยากออกเนาะเด้
อุ้ยอุ้ยออกได้บ่จักนี่
<laughs>
<laughs> แล่นบ่ทันได้จักหน่อย
โอ้เพิ่นหาวิธีออกท่านผู้ชมฉลาดขนาดเออ
อืมเพิ่นจะให้สวยนะคะเพิ่นจะให้สวยนะคะ
เพิ่นว่าออกแน่เพิ่นว่า
ลดหุ่นก่อน
เอ อเดี๋ยวเจะคล้าของมาดินน้ำเด้อ เด้เพิ่นหาวิธีออกได้โอ้คักแท้
เพิ่นยังเพิ่นยังให้สวยนะคะ
เออ
เออเราสร้างออกได้อย่างแต่หัวเนาะ
เออ เออเดี๋ยวจะได้ได้นารอแท้
ไปเจ้าของมาหาเองเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นอยากออกเออแขนเพิ่นออกบ่หลายออกจังได้เพิ่นว่าโอ้ โซลีลาอีก
เพิ่นยังให้สวยแล้วกว่ามาเพิ่นนะ
นาง เดี๋ยวเห็นแบบเก่าอีกแล้ว
หรือว่ามันเดตีนที่เราก็บ่จักเนาะ
<laughs> โอ
โอ้้
เห็นไหมผู้สาว
มีตีลังกาเด้
โอ้ตีลังกาโซ่อีก
นี่ก็เจ้ามีปอนเอาได้นี่ นี่
โอ้เพิ่นอยากออกก็หลายเนาะ
แต่เอาบกวนเนาะ เออเออ
อ่าอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้ออะไร ลาดเด้
เออเพิ่นสลาดเนาะเพิ่นว่าเออแล้วเฮ็ดจังไดเด้เพิ่นว่า
อืม อยาเด้อเนาะ ทำเห็ดนี่มันอันนี้ได้นี่
เออเพิ่นกี้นี่เพิ่นเฮ็ดเด้
เออ
เออเพิ่นสิ
เฮ็ดให้เราเห็นเราเฮ็ด
เออเพิ่นจะเปิดเท่าใดนี่
เออโอ้เพิ่นเฮ็ดแบบเก่าอีกแล้วอ๋อวิธีได้เนาะเพิ่นว่า
เบิ่เบิ่งเพิ่นสิเอาหัวออกก่อน
โอ้เพิ่นมีหลายวิธีเว้ยเนาะโอ้ฉลาดเด้อ
โอ้ยยุ่งหลายเด้
เอาจับมือผู้สาวแหน่จับมือผู้สาว
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นหัว
ลอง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 ซ้อนให้สิบ่
โอ้เพิ่นอยากจับมือผู้สาว
เพลงก็
เอาสบายดีมั้งอ่ะสบายดีได้
สบายดี
สบายดีเป็นบ่
สบายดีสบายดี
สสะสะสะตีเพิ่นอยากจับมือผู้สาวเอาเบิ่งหั่นน้องทิศสบายดีกับเพิ่นเบิ่งค่ะ
ขี่แล้วออกอะไรแต่หัวออกบ่ได้เนาะ
แม่น
ไปไปเจ้าของก็จะดูแลกันเองแหละของเพิ่นน่ะโอ้โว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 ้น้องที่จะไปไกลเด้อเพิ่นเริ่มหายแล้วมาไปก่อนเด้อ
นี่มันจับดูสิ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายเอาไปหาเบิ่งตาดก็ไปบ่เบิ่งตาดอยู่ดุมน้องมี่มีตาดอยู่ดุมได
บ๊ายบาย ตัวดำตกไม่กินเดี๋ยวบ่
บ่มีตาดแบบใหม่อีก
อ๋อ
เนาะตัวใหม่ๆหรือว่ามื้อหน้าเนาะ
มานะเนาะจ้ะ
โดย
อ่า
มาบ๊ายบายเด้อกลับกันเด้
ไปเมื่อก่อนเด้ อ
อเจ้าคิดด้วย
บ๊ายบายอืมมินไหลเอมี่
เห็นตัวลิงเนาะ
เอาจับมือจับมือเพิ่นในตี้บัดหนึ่ง
ลองดมบ้าง เอมี่ลองดมบ้างนางมันตกใจ
บ๊ายบายฝนตกแห้งเดี๋ยวท่านผู้ชมกลับบ้านกันเด้อ